สุขสบายดีพี่น้อง กับสวัสดีกับสบายดี เอฟ ซี ทุกๆท่านบ่ว่าอยู่ไทยหรืออยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหล้าน้อยพี่น้อง กับสวัสดีกับสบายดีเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อที่ว่าฮักแพงบ่าวหล้าน้อยหรือว่า ผู้ใดที่เข้ามาติดตามรับชมก็ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหล้าน้อยพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหล้าน้อยสิมา รีวิว บ้านเรือน ที่พักพาอาศัยของบ่าวหล้าน้อยพี่น้อง อันนี้ก็คือเรือนแม่พี่น้อง แต่พ่อกับแม่ จักไปไสบ่รู้สาวบัวไลก็จักไปไสบ่รู้อยู่แต่เอื้อย กับ อ่า พ่อมีพี่น้อง พ่อมีกับแม่มี เพิ่นกำลังสิไปตัดฟืนพี่น้อง เรือนบ่าวหล้าน้อยก็ทางข้างนี้ก็ยังแอ้มฝาไม้เหี้ยอยู่ทางนี้ก็ คือเรือนครัวพี่น้อง ปกติเรือนหลังนี้สิบ่ได้ใหญ่ปานนี้พี่น้อง อ่าแต่กี้เพิ่นสิมีอยู่สองห้องพี่น้อง เพราะว่าพ่อเพิ่นต่อเติมเพราะว่าบ้านหลังนี้ก็สิอยู่ประมาณสามสิบ กว่าปีได้พี่น้อง สังเกตหลังคาจนเป็นสนิมพี่น้อง อยู่โดนแล้วล่ะพี่น้องอยู่ตั้งแต่เอื้อยผู้ใหญ่เกิดเอื้อยผู้ใหญ่ก็อยู่ประมาณสามสิบกว่าปีได้พี่น้อง อันนี้คือ สวนพลูของแม่พี่น้องเพราะว่าแม่กินหมาก แล้วก็นี่คือห้องน้ำ และก็ซ้ายมือของบ่าวหล้าน้อยก็คือ เรือนเอื้อยบัวไลพี่น้อง และทางหัวเรือนก็สิมี อ่า มี คอกถ่านแล้วก็ โอ่งน้ำที่ว่าเราเอา เราสิ รองน้ำไว้กินหั้นนะรองน้ำฝนนั่นพี่น้องเพราะว่า บ่าวหล้าน้อยยังกินน้ำฝนอยู่พี่น้อง อ่าถ้า เอฟ ซี สิถามหาเรือนบ่าวหล้าน้อยบ่าวหล้าน้อยบ่ได้มีเรือนเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าบ่าวหล้าน้อยยังบ่ทันมีครอบมีครัวบ่าวหล้าน้อยยังอยู่กับพ่อกับแม่พี่น้องถ้ามี เอฟ ซี ท่านใดที่ว่าเออยินดีหรือว่า น่านะอยากเฮ็ดอยากสร้างให้บ่าวหล้าน้อยก็ขอบพระคุณ พี่น้อง อันนี้คือสิ เล้าข้าวอ่าเล้าข้าวบ่าวหล้าน้อยพี่น้อง โอ้ยกล้องก็สิสั่นๆแหน่เด้ออยากได้เครื่องใหม่อยู่พี่น้องแต่บ่ทันมีเงินซื้ออันนี้ก็ พ่อเพิ่น ก่อหมอกออกมาไว้ เป็นที่เก็บเสื้อผ้าของแม่นะพี่น้อง อันนี้คือเอื้อย เอื้อยผู้ใหญ่เอื้อย อันนี้ก็ยังแอ้มทามีเหี้ยอยู่พี่น้อง น้องแพทริกกับน้องแนนมาแต่โรงเรียน โดยสำบายดี โดยสำบายดี มาแต่โรงเรียนเพิ่นก็เลยมาแวะพี่น้อง มาแวะเอารถถีบให้น้องแคนพี่น้อง โดยสบายดี ฝากช่องแม่มี่เนี่ยเด้อพี่น้อง เพราะว่าแม่มี่ยังคนติดตามบ่หลายพี่น้อง ซอยเชียร์ซอยแชร์ ซับสไครบ์รัวๆให้เพิ่นแหน่เด้อพี่น้อง มันสิสั่นๆแหน่เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ก็คือเรือนแม่มี่เด้อพี่น้องเนาะ เรือนแม่มี่บ่าวหล้าน้อยก็สิบ่รีวิวหยังหลายพี่น้อง ให้ เอฟ ซี เพิ่นถามแล้วก็ให้เพิ่นรีวิวให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งพี่น้อง อันนี้โอ่งน้ำพี่น้อง โอ่งน้ำตะกี้บ่าวหล้าน้อยซื้อพันหนึ่งพี่น้อง แต่ก็โอ่งเป็นโอ่งใหญ่นะพี่น้อง และอันนี้ลาว เอ่อ คอกถ่านพี่น้อง เพิ่นกำลังสิไปตัดฟืนลงเตาพี่น้อง เพราะว่าถ้าเบิดถ่าน ถ่านเบิด ตะกี้เต็มเลยใช้ปีนี้เบิดพี่น้อง แต่ละปีต้องตัดฟืนลงเตา หรือว่า เอฟ ซี เพิ่นสิคอมเมนต์ว่าอิหยังลงเตา เฮ้ย บ่าวหล้าน้อยก็จักสิตอบจั่งใด อันนี้ก็คือเรือนของน้องชายของไอ้ของแม่พี่น้อง และก็ฝั่งนี้ก็คือเรือนแม่ตา และก็เรือนหลังนั้นก็คือเรือนแม่ตาเด้อพี่น้องเด้อ นะ เรือนบ่าวหล้าน้อยก็ยังแอ้มผ้ามีเหี้ยอยู่เด้อพี่น้อง ผ้ามีเหี้ยคือหยัง จักตอบบ่ถูก บ่ได้ตอบ โอ๊ย เว้าเองตอบเองเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือรถสีขาวพี่น้อง รถพิ รถสีขาวแต่ละปีคือจอด ข้างหน้าก็รถของเอื้อยเด้พี่น้อง รถเอื้อย รถ อ่า Hyundai ลมแรงแรงพี่น้อง อยาก อ่า บ่าวหล้าน้อยก็อยากเฮ็ดเรือนให้แม่ใหม่อยู่พี่น้อง แต่เฮ็ดจั่งใดเงินบ่มี สิอาสาหยังเฮ็ดเรือนพี่น้องเอ้ย แต่เงินสิเติมบัตรลง YouTube นี่ก็พอแรงแล้วพี่น้อง บ่มีเงินมีคำจักสิไปหาไส ไปกรุงเทพก็ไปบ่ได้พี่น้อง ได้ยินข่าวว่าโควิดมาใหม่ โรคมาใหม่แหละพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ป้องกันดูแลตัวเองแหน่เด้อพี่น้องเด้อ รักษาไว้บ่ให้เป็นโรคเป็นภัย ด้วยความเป็นห่วงจากใจบ่าวหล้าน้อยพี่น้อง ดูแลเจ้าของแหน่เด้อพี่น้อง ป้องกันเจ้าของ ถ้ามันเป็นหยังมามันยากพี่น้อง นี่แหละ เดินบ้านเดินเรือนบ่าวหล้าน้อยพี่น้อง รีวิวให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมว่าบ่าวหล้าน้อยเป็นอยู่จั่งใดกินจั่งใดพี่น้อง การกินการอยู่ก็ลงหนองหาปลาหากบหาเขียดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย สิให้แต่ซื้อ ซื้อทุกมื้อมันก็บ่ได้พี่น้อง อ่า ผักสวนครัวก็อยู่นาพี่น้องพี่น้อง เพราะว่าเอื้อยบัวไลเป็นคนปลูก เพราะว่ายังกินอยู่ในเรือนหลังนี้อะพี่น้อง กินข้าวยามมื้อแลงกินข้าวนำกัน ยามมื้อเช้ากินข้าวนำกัน เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เรือนหลังใหญ่หั้นแหละ อันนี้ก็คือเรือนเอื้อยบัวไลพี่น้อง ทางนั้นก็คือสิเป็นเล้าไก่ คอกไก่พี่น้อง เป็ดไก่ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ และก็กองเฟืองพี่น้อง กองฟางอะพี่น้อง เฮ็ดรั้วไว้เนื่องจากว่าเอาไว้ให้วัวพี่น้อง เอาไว้ให้งัว พี่น้อง วัวควายมา งัวมาพี่น้อง กินน้ำกินใน บ่ว่างัวเจ้าของแหน่ งัวซุมเอื้อยอ้อมข้างอะพี่น้อง และเราก็สิไปชมพ่อเพิ่น อ่า ไถหญ้าพี่น้อง เพราะว่าพี่น้อง เอ่อ เอฟ ซี หลายคนก็ถามว่าเป็นหยังพ่อคือบ่เห็นออกคลิปนำบ่าวหล้าน้อยพี่น้อง อันนี้กอไผ่พี่น้อง อันนั้นถ้าพ่อพี่น้อง พ่อเพิ่นไถหญ้าเพิ่นไปเกี่ยวมา เจ้าเอาหยังไถพ่อ เชือกหรือหยัง เชือกหรือ เชือกบ่ ฟางบ่มี เชือกฟางบ่มีพี่น้อง เอาเชือกไอ้อิหยังวะที่ว่าคอมแพ็ก จักเชือกอิหยังบ่แล้วเนาะก็เอิ้นบ่ถูก อันนี้พ่อพี่น้อง จักหน้าตาคือกันบ่น้อ เพิ่นไพหญ้าพี่น้อง ลมหนาวพี่น้อง พระแตะ พัดไปพัดมานะพี่น้อง บ่าวหล้าน้อยก็ยังไพบ่เป็นเดะ อันนี้เพิ่นสิไพไว้ มุงนั้นมุงนี้อะพี่น้อง เพิ่นไปเกี่ยวมา ไปแล้วพี่น้อง คลิปนี้บ่าวหล้าน้อยสิลาพาจากพี่น้องไปแล้วเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวหล้าน้อยแหน่เด้อพี่น้อง ช่วยเชียร์ช่วยดันเป็นกำลังใจให้บ่าวหล้าน้อย คลิปนี้บ่าวหล้าน้อยสิขอกล่าวคำว่าสำบายดี อยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหล้าน้อยบ่มีหยังหลายมารีวิวเรือนแล้วก็มาถ่ายพ่อให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่ง จั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้อง บ่พอใจอิหยังให้คอมเมนต์มาใต้ล่าง แล้วก็จั่งใดก็คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อ ตำหนิติชมได้พี่น้อง และขอบบุญขอบคุณที่ติดตามรับชมบ่าวหล้าน้อยแต่ต้นจนจบพี่น้อง ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง